สวัสดีครับพบกับช่องช่างทองนะครับ สำหรับสร้อยเส้นขนาด20 บาทนะครับก็ได้เสร็จสิ้นทุกกระบวนการ เสร็จสมบูรณ์แบบนะครับ ทำสีทำความเงาเสร็จเรียบร้อยนะครับดูความสวยงามความเงากันนะครับ สร้อยคอนะครับลายโซ่คอดกิจนะครับโซ่คอดกิจตัน ห่วงพระนะครับข้างละ5ห่วงนะครับ ดูความห่างจะเท่ากันหมดนะครับ ท่านที่ดูคลิป ต่อเนื่องนะครับจะ เห็นวิธีการทำนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับสองข้างมันต้องเท่ากันหมดทุกข้างนะครับผม เส้นนี้ความยาวก็20 นิ้วครึ่งนะครับ สวมหัวได้โดยที่ไม่ต้องแกะตะขอนะครับ เส้นนี้ก็จะแขวนพระได้ทั้งหมด11องค์ อันนี้จะเป็นขนาด20 บาทที่เห็นนี่ก็จะเป็นขนาด5 บาท ส่วนเส้นนี้ก็จะเป็นขนาด4 บาท ทั้งหมดนี้ก็จะสวมหัวได้หมดนะครับตั้งแต่ไซส์16 นิ้วขึ้นไปนะครับสวมหัวโดยไม่ต้องแกะตะขอ การที่สวมหัวนะครับสร้อยสวมหัว คุณสมบัติมันก็คือเราไม่ต้องแกะตะขอตะขอก็อยู่ทนนะครับแล้วก็ไม่เสียทรง สร้อยคอไม่ว่าจะเป็นลายใดก็แล้วแต่นะครับ ไม่สมควรที่จะแกะตะขอบ่อยๆนะครับทำให้ตะขอมันจะหักง่าย ท่านใดที่เข้ามาดูนะครับลองเข้าไปดูในช่องนะครับจะมีคลิป นะครับ คลิปดีๆนะครับความรู้ดีๆมากมายลองเข้าไปดูในช่องได้นะครับช่องช่างทองนะครับผม สำหรับท่านใดสนใจจะสั่งทำนะครับติดต่อคอมเมนต์มาได้นะครับคอมเมนต์มาพูดคุยได้นะครับ ช่างจะรับงานผ่านร้านทองนะครับจะไม่รับงานโดยตรงนะครับ งานทุกเส้นนะครับทุกออเดอร์นี้จะรับงานผ่านร้านทองนะครับผม สนใจจะสั่งทำนะครับก็ทักมาคุยกันได้นะครับผม คุณสมบัติโดดเด่นลายนี้นะครับทน แล้วทนอีกทนสุดๆนะครับ ใช้กันยาวนานนะครับลายนี้นะครับเป็นลายเก่าแก่ ไม่มีลวดลายนะครับเป็นเรียบๆแต่มันก็สวยงามนะครับ สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับสวยงามเพราะความทนทานนะครับผม20 บาทดูน้ำหนักกันนะครับ น้ำหนัก304 กรัมนะครับน้ำหนักเต็มเส้นใหญ่เราจะเผื่อน้ำหนักนิดนึงนะครับมันจะก้ำกึ่งนะครับจะหนักประมาณ50 มิลนะครับ สร้อยคอขนาดแสน ส่วนมากแล้วเส้นใหญ่ๆเราก็จะเผื่อน้ำหนักนิดนึงนะครับเพื่อความชัวร์ในน้ำหนักนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบสมบูรณ์นะครับ ขนาดเส้นขนาด20 บาทก็จบสมบูรณ์แบบนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องช่างทองนะครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีและขอบพระคุณครับผม